ขอต้อนรับผู้รับเหมาทุกท่านเข้าสู่บริษัทไทยซัมมิตระยองออโต้พาร์ท คู่มือการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยในการทำงานสำหรับผู้รับเหมาสิ่งก่อสร้าง การเข้าพื้นที่ปฏิบัติงาน แจ้งผู้ควบคุมล่วงหน้า สองถึงสาม วัน เพื่อขอใบอนุญาตเข้าทำงาน แลกบัตรที่ป้อม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และแจ้งจำนวนผู้เข้าทำงาน ติดบัตรตลอดเวลา ในการปฏิบัติงานในบริษัท ขอเอกสารนำของเข้าที่ป้อม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เขียนรายงาน นำไปยื่นที่ ซี ไอ ซี และส่งเอกสารที่หน่วยงานผู้ดูแลควบคุม การนำของออกให้ติดต่อหน่วยงานควบคุมล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง หรือก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา การทำงานล่วงเวลาหรือในวันหยุด ต้องแจ้งผู้ดูแลควบคุมล่วงหน้า ทำงานวันปกติ แจ้งก่อนบ่ายสามโมง วันหยุดแจ้งภายในวันศุกร์ ก่อนบ่ายสามโมง การกั้นพื้นที่ปฏิบัติงาน ต้องกั้นพื้นที่ให้ชัดเจน และห้ามปฏิบัติงานนอกพื้นที่กั้น กั้นด้วยบลูชีตหรือเมทัลชีต ความสูงตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรขึ้นไป กรณีมีฝุ่นจากการทำงาน ต้องกั้นและทำความสะอาด ไม่ให้ฝุ่นออกนอกพื้นที่ ติดป้ายเตือนพื้นที่ก่อสร้าง กำหนดทางเข้าออกชัดเจน การแต่งกายในการปฏิบัติงาน อุปกรณ์ป้องกันลำตัว สวมใส่ชุดหมี อุปกรณ์ป้องกันมือและเท้า สวมใส่รองเท้านิรภัย และถุงมือนิรภัย อุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูง สวมใส่สายรัดตัวนิรภัย อุปกรณ์ป้องกันศีรษะ สวมใส่หมวกนิรภัย อุปกรณ์ป้องกันใบหน้าและดวงตา สวมใส่แว่นตานิรภัย และหน้ากากป้องกันใบหน้า อุปกรณ์ป้องกันระบบหายใจ สวมใส่หน้ากากอนามัย การตรวจเช็คอุปกรณ์ อุปกรณ์ไฟฟ้า ห้ามใช้อุปกรณ์ที่ชำรุด ใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน งานประกายไฟ ความร้อน ตัดแก๊สเชื่อม จะต้องประกอบด้วย ด้ามตัด อุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับติดที่ด้าม สายแก๊ส อุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับที่เกจ อุปกรณ์ปรับแรงดันแก๊ส สารเคมี ห้ามเทสารเคมีสี หรือของเสียลงท่อระบายน้ำ มีถาดกันหก หรือรั่วไหล งานยกและงานปั้นจั่น ควรมีเอกสารปจหนึ่ง และมีใบผ่านการอบรมสีผู้ งานที่สูงนั่งร้าน สูง หก เมตรขึ้นไป ต้องขอเอกสารรับรองการตรวจสอบจากวิศวกร สูง สาม เมตรขึ้นไป ต้องมีอุปกรณ์กันตก งานที่สูง รถกระเช้า เอ็กลิฟต์ บูมลิฟต์ ต้องมีใบผ่านการอบรมผู้บังคับ และเอกสารปจ งานตัดเจีย อุปกรณ์ต้องมีการป้องกันติดที่เครื่อง รถยก ต้องมีใบตรวจสอบรถ ใบผ่านการอบรมผู้ขับขี่ และเอกสารรับรองความปลอดภัย กรณีใช้เชื้อเพลิง แอล พี จี การคัดแยกขยะ ถังขยะสามประเภท ขยะทั่วไปและขยะรีไซเคิล ทิ้งที่ TSRA ได้ ขยะอันตราย ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบเอง การปฏิบัติ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ได้ยินเสียงแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ให้อพยพไปยังจุดรวมพล ถ้าเกิดเพลิงไหม้หน้างานให้แจ้งผู้ควบคุม หรือพนักงานใกล้เคียง และทำการดับไฟ หากไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ให้กดสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ และไปยังจุดรวมพล การปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หากเกิดจากการทำงานภายในบริษัท ให้แจ้งผู้ควบคุมทันที เข้ารักษาเบื้องต้นที่ห้องพยาบาล กรณีต้องส่งต่อโรงพยาบาล ทางผู้รับเหมาต้องเดินทางด้วยตัวเอง ข้อห้ามในการปฏิบัติงาน หากต้องมีประกายไฟความร้อน ต้องแจ้งผู้ควบคุม และมีผ้ากันไฟทุกครั้ง สูบบุหรี่ในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้น ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามถ่ายรูป ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ห้ามรับประทานอาหาร ห้ามสวมรองเท้าแตะ ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างปลอดภัย ขอบคุณครับ